กษัตริย์ลีโอนิดัสแห่งสปาร์ตา 480 ปีก่อนคริสตกาลสมรภูมิเทอร์โมปิลี
ทหารพร้อมแล้วพะยะค่ะฝ่าบาท
บอกข้าซีดิเดเคส เจ้าเคยไปตกปลากับลูกชายเจ้าไหม ไม่เคยพี่ยะค่ะ ชีวิตแบบทหารคือเกียรติของกระหม่อม ข้าอยากไปตกปลากับลูกชายข้าบ้าง แต่ว่าตอนนี้ เราต้องไปเผชิญชะตากรรมของเราจริงไหม ชาวสปาร์ตา ทุกลมหายใจของเจ้าได้พาเจ้า เดินทางมายังช่วงเวลานี้ ทุกหยดเลือดที่หลั่ง หยดเหงื่อ น้ำตา ทั้งหมดนั้น ได้พาเจ้ามายืนอยู่ณที่ตรงนี้ พวกเปอร์เซีย ต้องการจะให้เราเป็นทาส แต่ข้าคิดยิ่งกว่านั้น เราจะอาบทวยเทพของมันด้วยเลือดของพวกมันเอง พวกเจ้าว่ายังไง เพื่อลูกชายเรา เพื่อลูกสาวเรา เพื่อสปาร์ตา บุก เฮ้ย โฮรุสเจ้าตายแน่
เออ เจ้าสปาร์ต้าอ่อนแอ ข้าจะเอาหัวเจ้าถวายเซอร์เซส
เขาว่าเซอร์เซสส่งลูกแกะมาให้ข้าเชือดมากกว่ามั้งเข้ามาไอ้เปอร์เซีย
ข้าจะเอาหัวเจ้าถวายเซอร์เซส เจ้าสปาร์ต้าโง่เง่าอวดดี
แน่จริงก็เข้ามา อย่าเฮ้ย มา
วันนี้เป็นวันตายของเจ้าแล้วสปาร์ตัน เมื่อข้าดื่มเลือดเจ้าเข้าไป กาก็จะกินตาของเจ้าด้วย
ลองดูก็ได้ แล้วเจ้าจะผิดหวัง
เซอร์เซสคือราชาเหนือราชา ควรจะถวายความเคารพหลังจากที่ข้าบดขยี้เจ้า
เข้ามาเลยเจ้าโง่คุณจบว่าสมควรตายได้แล้วย่า ย่าลูกหลานสปาร์ตาเป็นนักรบยิ่งกว่าเจ้า
เมื่อข้าฆ่าเจ้าแล้ว ลูกหลานสปาร์ตาทั้งหมดจะเป็นของเซอร์เซส
ลูกสปาร์ตายอมตายดีกว่านะเว้ยย่าไอ้
เตรียมตัวตายได้เลย
ก่อนนี้เข้ามาย่า เจ้าไม่บอกควรที่จะยึดสปาร์ตาหรอก
จับตัวผู้ทรยศได้หนึ่งคน ฝ่าบาทเซอร์เซสรู้ทางขึ้นหลังเขาแล้ว ตอนนี้พวกมันกำลังมุ่งหน้ามาที่นี่
ตอนรุ่งสาง พวกเจ้าจะถูกล้อมทั้งหมด
เราคือสปาร์ตัน ไม่มีวันแพ้
สปาร์ตัน ทุย คำพูดนั้นจะไร้ค่า เมื่อเซอร์เซสเช็ดเลือดออกจากใบหน้าของ
วันนี้ เป็นวันที่ชาวเปอร์เซีย จะไม่มีวันลืม พรุ่งนี้ จะเป็นวัน ที่โลก ต้องจดจำ
Arestitoni toro ide ira rosi tos tolmondas efkardios proskopi ton.
เฮ้ย นางบ้า ลงมานี่นะ ไซโคลปฝากข้อความมาถึงเจ้าอ่ะ
ฝากบอกหัวหน้าเจ้าด้วยว่า
นี่ไง นั่นของสัปดาห์ที่แล้ว
บ้าเอ้ย
ไซโคลปบอกว่าเจ้าทำตัวแข็งกร้าวนักเหรองั้นก็ลุยเลย
เข้ามาใกล้อีกสิ แล้วข้าจะจัดให้
ตอนนี้เจ้าควรรู้นะ ไซโครปชอบเก็บหนี้ เจ้าต้องได้รับบทเรียน
ถ้าเจ้าไซโคลปอยากสั่งสอนข้าทีหลังก็ให้มาด้วยตัวเองสิ อ๋อ สัปดาห์ก่อนหรอ อ๋อ เรื่องบ้าๆนี่มาทุกอาทิตย์เลย โอ้ย ข้าทำแบบนี้ต่อไม่ได้แล้ว ขอบใจที่เตือน
เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าเหรอ
ไม่มีอะไรโฟบีมันผ่านไปแล้ว
ไซโคลอีกแล้วเหรอ เขาไม่เรียนรู้อะไรเลยสินะ
แน่นอนว่าไม่ แง่ล่ะ ตามสบายเลย
หืม เจ้าก็หิวเหรอคาร์ลอส <laughs> เจ้าคิดว่าเทพซุสจะอวยพรข้ากับอินทรีเหมือนที่อวยพรเจ้าไหมคาสซันดรา บางทีเจ้าก็ช่วยถามเขาให้หน่อยนะ
ไว้ข้าจะถามให้แล้วกันนะ
โอ้เยี่ยมเลย
แล้วมาทำอะไรที่นี่ล่ะ
โอ้ข้าเกือบลืมเลย มาคอสถามหาเจ้าน่ะ
เจ้าพังพรนั้นต้องการอะไร
ไม่รู้สิ เขาอยากให้เจ้าไปพบที่บ้านใหม่ของเขาในไร่องุ่น
ฮะ ไร่องุ่น บ้าจริง
อยู่ที่ทางไปซามิ เขาบอกองุ่นจะทำให้เขารวย
แล้วเขามีไร่ตั้งแต่เมื่อไหร่
คิดว่าเมื่อวานน่ะ
งั้น มาคอส คนที่ติดหนี้ข้าซื้อไร่องุ่น เอาเงินที่ไหน
ไม่รู้สิ
แล้วข้าจะเจอมาคอสได้ที่ไหน ไร่งามๆอะไรนั่นน่ะ
เห็นรูปปั้นเทพซุสบนเขาไอนอสไหม ทิศใต้ตรงนั้นแหละ
ได้ ข้าเองก็ไม่ได้ไปหาเขานานแล้ว ขอบใจโฟบี
ข้าจะรีบไปบอกมาคอส <laughs> ก้าก้าก้า
เรื่องสนุกจบแล้ว บอกให้ตาเดียวด้วยว่าถ้ายังส่งคนมาอีก ข้าจะควักตาของมัน และโยนให้นกข้ากิน ข้าต้องแต่งตัว ก่อนจะไปเจอมาคอส ข้าต้องขึ้นไปข้างบนเพื่อเอาชุด เขาคงรู้สิ่งนี้จะช่วยข้าได้ ไม่คิดว่าจะต้องมาสู้กับนักเลงไซโคลปแบบนี้ กลิ่นหอมดีนี่ ถึงเวลาต้องกินมันแล้วสินะ ฟีบีนอนที่นี่อีกแล้ว น่าสงสาร ไม่มีที่ให้เรียกว่าบ้าน เอามันขึ้นมา
มันมาแล้ว จัดการเลย
มาแล้วข้าจะฆ่าเจ้า
อ๋อ นี่คือการตอบแทนที่ข้าปล่อยเจ้าไปเหรอ พวกไร้มารยาท
Guess this is the
ทางไปไร่องุ่นน่าจะเดินตรงไป ตอนนี้ฉันมาละ ออกมารับหน่อย มาคอส
นายท่าน ข้าบอกแล้ว ท่านทำไม่ได้หรอก
ทำไมนี่ฟาร์มข้า ข้าจะปลูกอะไรก็ได้
แต่องุ่นมันจะแห้งตายหมดแล้วนะขอรับ
เจ้าต้องลืมสิ่งที่เคยเรียนรู้มาเพื่อนเอ๋ย พรุ่งนี้นั้นเราจะปฏิวัติการทำไวน์องุ่นใหม่ เชื่อข้าเซ เจ้าอย่าไปจำอดีตที่มัน อ้าวคาซันดรา ขอบคุณเทพเจ้าพอมีหาเจ้าเจอจนได้สินะ
คิดว่าเก่งนักหรือไงวะ
ข้าได้ยินนะเว้ย
ไม่ได้นินทา
ข้าเป็นห่วงเจ้า เห็นว่าไซคลอปส่งคนไปหาเจ้า ข้ากลัวพวกมันจะทำร้ายเจ้าเนอะนะ
ข้าคิดว่าเจ้าน่าจะบอกตั้งแต่ก่อนที่ข้าจะโดนฉกหน้าแล้วนะ แต่ช่างเถอะ เจ้าซื้อไร่องุ่นนี่เหรอมาคอส
ทำไมอ่ะ ข้าชอบไวน์เจ้าชอบไวน์ทุกคนชอบไวน์ทุกคนซื้อไวน์แล้วทำไมข้าจะทำเองมั่งไม่ได้อะฮะ
ก็เจ้าไม่รู้วิธีปลูกหรือทำไวน์นี่นะ
โอ้ยง่ายจะตาย ก็แค่ปลูกองุ่นให้โต แล้วก็เก็บมันมาทำไวน์ก็แค่นั้นเองอะ
เจ้าคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้มีนะมีแน่ แต่คงไม่ใช่ตอนนี้อะนะ
โอเค งั้นเจ้าคงมีเงินใช้หนี้ข้าแล้วสินะ
โอ้ยแน่นอน ยังไงก็ต้องมีเงินแน่นอน แต่คงจะไม่ได้มีใช้เจ้าตอนนี้อะนะ
ว่าไงนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบางทีเจ้าอาจจะได้เงินคืนนะ พอดีมีพ่อค้าจากซามิ พอดีพ่อค้าไม่รู้จักเขาดีเท่าเจ้าอะนะ
เจ้าจะให้ข้าไปเก็บหนี้ตัวเองเหรอ
ก็มันรอเจ้าอยู่ในซามินี่เพื่อน
พ่อค้าคนไหน
ดูริสไงสหาย เจ้าก็รู้จักนี่เขาน่ารักจะตาย
ดูริสเหรอ เจ้าคิดว่าเขาโง่เหรอ หยุดพูดเรื่องเงินของเขาไปเลย
แต่เขาพร้อมที่จะจ่ายเจ้านะ
ถ้าข้าข่มขู่เขา
แน่นอนเลยเพื่อน ทุกคนนั้นมีแต่ได้ ดูริสจ่ายหนี้ข้าก็จ่ายดอกเบี้ย เจ้าก็มีอะไรทำ แค่พาโลเนียน่าอยู่ใช่ไหมล่ะฮะ
ว่าแต่ดูริสอยู่ไหน
ในร้านค้าที่ซาเบียเห็นท่าเรือนะมะ เจ้าก็รู้นี่คาสันดรา
เขาจะอยู่เหรอ
คือเข้าใจฉันผิดเรื่องไพเทียอันนั้นฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แล้วเจ้าจะจัดการเรื่องนี้ยังไง
ไม่เหมือนกับที่เจ้าจัดการธุรกิจน้ำมันมะกอกนั่นแน่ๆนั่นมันก็มากไปอ่ะ
ข้าได้เงินนะ
และตอนนี้เราคงจะไม่ได้อะไรจากเขาอีกแล้ว ถ้าเจ้าฆ่าเขาตายก็ไม่มีใครได้ประโยชน์อะไร ถ้าเจ้าข่มขู่พวกเขาและอาจจะมากกว่านั้นถึงขั้นทำลายข้าวของ หรืออาจจะขโมยเงิน แต่อย่าปล้นลูกค้าของข้าเชียวนะ ถ้าเจ้าหลีกเลี่ยงเรื่องนี้ไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ย่อมเกิดขึ้นแน่
เขามีเงินให้ข้ามาคอส แต่ข้าก็ไม่อยากขายไร่ของเขา
แน่นอนยังไงเขาก็ต้องมีอยู่แล้วอะนะพอได้เงินแล้วก็รีบกลับมาก็แล้วกัน เพราะข้ามีเรื่องจะคุยกับเจ้าสำคัญด้วยแหละ
ได้ แต่ข้าต้องการม้า อากาศร้อนแบบนี้ยังจะให้เดินไกลอีก คิดซะว่าขัดดอกกันแล้วกันนะ ทุกคนมีแต่ได้
เอาเลยเพื่อนตามสบาย อยากเอาแบบไหนอะตัวหรือเม็ดเดีย